ดูนะครับนะบทที่ หก modifier นะครับ modifier ก็คือลักษณะของการที่มันเป็นส่วนขยายนะครับ ส่วนขยาย จะขยายตรงไหนก็ได้นะครับ ลักษณะของประโยคที่มีประธานมี verb นะครับนะอาจจะมาขยายประธานตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เรียกว่า modifier นะครับ modifier หรือจะมาขยายประธาน verb แล้วมีกรรมตรงนี้ ขยายกรรมตรงนี้ก็ได้ ถือเป็น noun ตัวหนึ่งมาขยายกรรม ตรงนี้ก็เรียกว่า modifier นะครับ modifier นะลักษณะของที่มันขยาย หรืออาจจะเป็นประธาน verb แล้วมี hanging นะครับ มี verb ing นะครับ ที่เรียกว่า gerund หรือ verb ช่อง สาม participle นะครับนะ verb ing ตัวนี้ก็คือ present participle ตรงนี้ก็คือ past participle นะครับ มาขยายประธาน verb ในกรณีนี้ โดยถ้าเป็น verb เติม ing หรือ present participle ก็คือประธานเป็นผู้กระทำ verb ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น verb ช่อง สาม หรือ past participle ก็คือประธานถูก verb ตัวนี้กระทำนะครับ ถูก verb ตัวนี้กระทำพวกนี้เขาเรียกว่า modifier ทั้งสิ้นนะครับ modifier ทั้งหมดนะ คราวนี้เราต้องมาดูกันว่านะครับ ลักษณะของข้อสอบ TOEFL ในอดีตนะครับ เป็นข้อสอบ error เนี่ยเขาออกยังไงบ้าง ดูข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง the actual quantity quantity ตัวนี้ถือเป็นประธานนะครับ โดยมี actual ตัวนี้ถือเป็น adjective มาขยายประธาน ถือว่าถูกต้องนะครับ ไม่ผิด of ตัวนี้เป็น preposition ตามด้วยกรรมนะครับ กรรมก็คือ acid นะครับ โดยมี folic ตัวนี้มาขยาย acid ทำหน้าที่เป็น adjective ตัดทิ้งได้ ไม่ต้องสนใจ ประธานคือ quantity เป็นประธานเอกพจน์นะครับ ประธานเอกพจน์ ใช้ verb ก็คือ is ตามด้วย verb ช่อง สาม นะครับ ถือว่าเป็น passive voice นะครับ passive voice ที่เราเรียนในบทที่ ห้า นะครับ passive voice ก็คือประธานถูกกระทำ is required in the diet นะครับ in the diet นะครับ in the diet in ตัวนี้เป็น preposition ตามด้วยกรรมนะครับ กรรมก็คือ diet โดยมี the diary ตัวนี้เป็น adjective มาขยาย diet ข้อ สี่ ก็ถือว่าโอเค แล้วมี is not known ตัวนี้มาอีกคำหนึ่ง is ตัวนี้ก็เป็น verb หลักเหมือนกัน เพราะกรณีนี้เนี่ยมีประธานและมี verb หลัก สอง ตัว ถือว่าผิดนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งใน สอง ตัวนี้ต้องผิดครับ is required กับ is not known ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งต้องผิด แต่ is ไม่มีเส้นใต้ คือไม่ได้ขีดว่ามันมีสามารถที่จะผิดได้ เพราะฉะนั้น is ตัวนี้มันถูกอยู่แล้วนะ verb to be ตามด้วย verb ช่อง สาม หรือ past participle ข้อ D ก็ถูก เพราะตัวที่มีโอกาสผิดก็คือข้อ B boy นะครับนะ